เฮ้ย คลิปนี้มันดีว่ะ ชวนอาร์มทำนี่ว่าไงฮะ อาร์ม
ฮะ
มาดูอะไรนี่เนี่ยพ่อมีอะไรกันวะ
โอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเรามา
อ่ะ
ไอ้นี่เล่นลองไหมลองทำแบบเขาอะที่แบบว่า เขา ทหารอะเขาตรวจปืนอะ
อ๋อเคยเคยเคย
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม ที่ว่าแบบ มันเช็คปืนมันอะเดี๋ยว
ได้
จะลองทำได้ว่าจะทำได้ไหม
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผิดพลาดเดี๋ยวเอาใหม่
อ๋อ โอเค
เอาใหม่
อ๋อ
อ๋อ พอรู้แล้วมันไม่ได้น้ำหนัก
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอ้าก็ดาบปลายปืนไง
แล้วมันทำไมอ่ะ
เอ้าก็แบบในคลิปไง ที่เขามีดาบปลายปืนอ่ะเมื่อกี้พ่อลืมใส่ โอ้ยโอ้ย
อืม
มันน้ำหนักมันไม่ได้ดิเมื่อกี้น้ำหนักมันไม่ได้ดิเมื่อกี้น้ำหนักมันไม่ได้ดิเมื่อกี้ลองใส่ดูแล้วเผื่อจะได้
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้นี่มันหลุดว่ะ อ้าวมันไปไหนวะ มันหายไปไหนวะ